เจ็ดโมงสิบสามนาทีพี่น้อง สบายดีพ่อแม่พี่น้องยามมื้อเช้า งึดหลาย งึดหลาย ฝนตกเบิดมื้อเบิดวัน ยามกลางคืนก็ตก ได้จูบน้ำดำนา โพดโพ ป๊าด โตยายเงิงน่ะแล้วล่ะติ หือ คือมาเป็นตาหน่ายแท้ยายอันนี้ อื้อ ดอกไม้ บ่ได้มาขุดไปปลูกซ้ำ สิว่าแนวใดซั้นน่ะพี่น้อง กูล่ะเป็นตาหน่ายเดะ ฝนตกเบิดมื้อเบิดวัน เพราะว่าได้จูบน้ำดำนา โอ้ย เจริญพร อือ คือเร่งจักรกะด้อกะเดี้ยแท้วะ เป็นตาจักรสิแตกแท้ มันสิได้จักไร่น้ำในนี้น่ะ เป็นตาหน่ายแท้สู คือเร่งจักรกะด้อแท้วะ ป๊าด โตยายเงิงน่ะแล้วแหละ จ้างดำนามื้อวานนี้ อือ เราบ่มีฮอดน้ำ จักรก็ดาย อย่าถูกหมากจกกูอยู่จักเทื่อ มื้อนี้วันที่ซาวห้าแล้ว มันสิเบิดฝนแล้วเดะนี่นะ เว้าพื้นจักรพี่น้อง Honda คักแน่ แต่บ่เป็นตาสิแตก เพื่อสิจูบได้ ของไผก็เป็นคือกัน บ่ได้เป็นตา เฮ้ย มันคือโพดคือโพแท้เบาะ ฝนตกอยู่เบิดมื้อเบิดวัน บ่อยู่ลุ่มน่ะมีอยู่น้ำน่ะ โอ้ย <coughs> อีเอื้อยไปไสวะ
อยู่ห้าง
ฮะ
อยู่ห้าง
มันเฮ็ดหยังมันจับไก่ไปอยู่
เป็น
อื้อหือ โอ้ย่างเมือแล้ว หมาน้อยนี่ย่างเมือแล้ว โอ้ เอ้อ เอ้อ มันสิเฮ็ดหยังน่ะ
ก็
เฮ็ดหยังวะ
สั่น มัดก้ากับโบสันพี่น้องเอ้ยสบายดีพี่น้องนี่มัดก้ากับโบสันนี่
หญ้าว่าซั้น สงสัยตลกยามกลางคืน
จะหางสั่น
<coughs> พี่น้อง จากที่พี่น้องเคยเห็นแบบ เป็นซาวสามสิบคนเนาะมาดำนาช่วยหั้นเดะ ทีมงาน YouTube นี่แหละแถวนี้แหละ มาดำช่วย ปีนี้ก็ ปีนี้ก็มื้อแรกของปีก็ได้จูบน้ำดำแล้ว อย่าว่าเด้อต่อไปมึงก็สิให้กูจูบดำตลอด ทีมงาน YouTube เนาะพี่น้องเนาะ เต็มไร่นาอยู่ เหลือแค่นี้ เหลือแต่บักดำ <laughs> ล่าสุดเหลือแต่บักดำกับดีเจดำ เออ
บ่สิเออนั่นขึ้นมาคือ
แยกย้ายกันไปเติบโต เฮ้ย ยายเงิ่งน่ะแล้วคักอีหลีเนาะมื้อวานนี้เนาะ
ยังแต่ตะกร้าค่ากล้าช่องตาแหละ
เออ บ่แม่นเป็นซาวพู้นบ่มื้อวานนี้นะ
ว่าบ่แม่นสามสิบบ่ได้
น่ะนี่นายายเงิ่งเลาดำแล้วนะมื้อวานนี้ จ้างคน จักสิแม่นจักคน จนวันที่ยี่สิบห้ามิถุนาแหละ ยังบ่ทันเคยเห็นน้ำเต็มไร่นาจักเทื่อเลยปีนี้นะ แต่คันตกมาอีกส่ำมื้อวานนี้มันก็สิหงอยู่ นี่เด้นี่น้ำฝนมื้อวานนี้เหลือแค่นี้แหละ ฝากกดไลก์กดแชร์คอมเมนต์พี่น้อง ปีที่แล้วนี่ดำนาวันที่ยี่สิบสอง ปีนี้ดำนาวันที่ยี่สิบห้า <coughs> เฮ้ย มึงดูจักนะสิบ่ให้กูอยากทุบแนวใด
โอ้ยของเองคือกันละบ่จะกลับกระดับ
ปานนั้น Honda คักแน่
ถ้าบ่เล่นอันนี้ก็น้ำบ่ขึ้น
กูสิไปเอาจักรจีนมาแล้วแหละ กูสิทุบถิ้มตัวนี้นะ
ท่านบ่เล่นอันนี้ก็น้ำบ่ขึ้นได้เลย
อุตส่าห์ซื้อมาตั้งหมื่นกว่าบาท ตั้งแต่มื้อซื้อมามันบ่ได้ มันบ่ได้ว่าหากะเป็น เป็นตั้งแต่มื้อซื้อ กุมเฮ็ดอยู่หั้นแหล้วเพื่อสิได้ เบิดน้ำมันเป็นเท่าใด ไผล่ะ ไผวะ เจ๊สาครเหรอ เจ๊สาครได้อะไรอ่ะ
เอาเรื่องนี้เรื่องแบบ น้ำเรียบร้อย
คันบ่สองคนช่วยกันน่ะมันบ่ได้นะ ใช้สายผ้านี่แฮ่งกะคักแฮ่งกะหนัก อย่าว่าเด้อเจ๊สาครเอาข้าวมาให้กินน่ะ เสื้อแขนยาวกูไปอยู่เรือนบัดนี้ เอ้า มึงเอ้า เจ๊สาครเอาข้าวมาให้กินเฮ้ย
อืม
ยังนางได้ยังแหละ เอ็งบอกให้เอื้อยจับไก่ไปแกงว่ะ
อืม
บักไก่น้อยหลับบ่เดี๋ยวนี้นะ
บ่แล้วมาแล่นทุ่งนานี่
เอ้า มันคือบ่ลงมาซั้นดอก ไก่น้อย ไก่น้อยมาเด้อ เดี๋ยวสิไปจับ อั่น จักสอบสินก่อน สิไปทุบจักให้มันตายเลยก่อนแหม มันเครื่องละจักแสนวะ จักจูบน้ำนี่สู หือ กูคือสูนแท้ ของจีนน่ะเฮ้ย ของพ่อใหญ่พายน่ะ โจมไปปลงหม้องใดก็จูบตาดขึ้น จูบตาดขึ้น
เออเขาก็มาห้องจีนมาเฮ้ยบ้านนี้
โอ้ย จะแม่นกูสูน ดำนาวันแรกนะคะทุกคน ทีมงานของเราก็เหลือแค่นี้แหละค่ะ นะคะ
น้องไผ่ก็กะเล่มันไป
เวียดมันบ่มาบ่เนาะ กูสิขายให้เวียด ขายเป็นเศษเหล็กไปเลย รำคาญ
อืม
ได้อะไรมากินเหรอเธอ บ่อีเอื้อยมันจับไก่ไปแกงอยู่ สาคร มึงได้ตำบักแตงนี่เหรอ ไหวไหมมึง เฮ้ย ฝนสิตกอยู่เฮ้ยมื้อนี้นะ
ตกอยู่
หากพอปานนั้น
อืมบ่ได้ค่ะว่านนี่มันแห้งมันหักบ่เฮิงเฮ้ย
เก้านาทียังว่าเองตั้งเวลาไว้นะ
แห้งอะเลียนล้อว่านนี่นะ
มันไปตกอยู่ทางเซโนพู้นเฮ้ย น้ำห้วยมากสนั่นเต็มฝั่ง
อืมมันตกอยู่ที่โน่นเลย
เฮ็ดแต่เขาลงเฟซ เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน